ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะ เราแจกไป 5 เครื่องแล้วเดี๋ยวให้ถ่ายไปทางนู้นนิดนึงนะคะแจกไป
นู่น
5 เครื่องอาทิตย์นี้เนี่ยจะแจกอีกกับ North Fitness Six Pack Care นะคะ
มาเลย
เครื่องนี้ช่วยให้ซิทอัพง่ายขึ้น บริหารกล้ามเนื้อหน้าท้อง ปรับความหนืดด้วยสปริง 4 เส้น บริหารแบบทวิสช่วยเน้นการบริหารกล้ามเนื้อข้างลำตัวค่ะ แจ็คทำตามที่พี่เอ่ยนะ
ค่ะ
บริหารร่างกายด้วยท่าวิดพื้น ออกกำลังกายท่อนบน
ค่ะ
บริหารร่างกายส่วนล่าง
นี่มา
ขาด้วยต้นขาสะโพกกล้ามเนื้อน่อง
สู้ค่ะ
รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 110 กิโลกรัมขนาดแจ็ค 300 นะ ยังไม่เป็นอะไร
คุณไม่ได้ 300คุณ
300 ไม่คือ
พับได้จัดเก็บได้สะดวกด้วยนะคะ
ใช่เล่นง่ายไหม
แล้วก็
เล่นได้หลายท่าครับต้องบอกว่าถ้าใครเนี่ยศึกษาจริงมัน work มากๆตัวนี้ครับผมของ North Fitness ครับ
เรา
แล้ว
ผม
จะเอ่ยว่าตรงนี้ฟังนะ
วันนี้แจกไหม
อ่านปากให้ดีนะ ถ้าใครไม่ได้ยินเสียง เราจะสุ่มแจกตรงนี้ 5 เครื่อง
ร้องไห้ร้องไห้ชอบ
5 เครื่องด้วยกันแต่จะสุ่มด้วยวิธีอะไร
ค่ะ
เราจะมาจับกระดงกระดาษอะไรอย่างนี้ไม่ได้ไงเราแหมรายการสดนี่เราจะต้องแบบแรนดอมเลขใช่ไหม
ค่ะ นี่เราจะทำแรนดอมใช่ไหมอ่ะโอเคกิฟกดเลยแล้วกันดีไหม
นี่
ดูเลขที่อกเอาไว้ดีๆนะจ๊ะ
อ่ะยัง กดแล้วนะ 1 2
พร้อมนะครับ
แว่
3
เลขอะไรเลขอะไร
1
หมายเลข
2 3
6ครับ
ลงมา
เหมาะมากเหมาะมาก
นั่งเลยครับนั่งเลยครับ
ยืนที่กล่องเลย
ยืนที่กล่องเลย
อยู่ที่
ยืนที่กล่อง
ยืนที่กล่อง
กองเลยครับ
เลย
เลยพี่โอเคค่ะกล่อง
เลยค่ะ
ต่อไปพี่ปืน
นี้เลยค่ะ คนที่สอง
หมายเลขถัดไป
ซาวเสียงดังหน่อยสิ
อ่ะคุณแม่
1 2 3ไม่ตื่นได้เลย
คุณแม่แปลว่า
11ค่ะ
มา
เชิญเลยค่ะ
ระวังตก
เชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะยืน
กิฟเห็นไหมกิฟแรนดอม
ยัง
เลย
ได้ถูกคนหมดเลย
ไม่ได้นะครับคุณยังไม่ได้นะครับต้องอดใจรอให้นะครับ
ดวงดีดวงดีอ่ะต่อค่ะ เดี๋ยวเวลารายการหมดค่ะ
หมายเลข อันนี้นะครับ
9ค่ะ
อะโดยอะโดยอะโดย
เก่งจังเลยกุ๊บกิ๊บเก่งจังเลย แร
ยินดี
เชิญเลยครับ
นดอมดี
มาก
เชิญเลยครับ
มากอ่ะต่อค่ะ
ยังไม่ได้นะครับต้องรอใจรอ
10ค่ะ
10
เก่งจังเลยคนนี้เก่งจังเลย
ของมาก ของมาก
คนสุดท้ายนะคะ
ได้บิวกล้ามเนื้อ
คนที่ได้คือ
สุดท้ายนะครับ
โอ้ยเสียงระทึกมากหัวใจเต้นแรง
3ค่ะ นี่
ไม่ได้นะครับคุณไม่ได้นะครับพวกคุณไม่ได้นะครับ
ภรรยาพาภรรยามาด้วยเย้
เชิญค่ะ
happy วู้เก่งจัง
ค่ะ
และนี่ก็คือ
เลย
5 ท่านที่จะได้รับเครื่องออกกำลังกายไปในวันนี้นะคะ
เน่ได้เลยทุกคนค่ะ
น่าดีใจมาก จะไปได้ไปสร้าง six pack นะคะกับ North Fitness Six Pack Pack
ค่ะ
Pack Care นะคะ แล้วต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมาร่วมรายการกับเราแบบนี้เนี่ย
จ้ะ
อาจที่จะได้รับของรางวัลไปแบบนี้ดีใจไหมคะ
สำหรับเฮียเบอร์10นะคะ ถึงแม้ว่าร่างกายของเราจะผอมเกร็งอยู่แล้ว แต่เราสามารถจะไปเพิ่มกล้ามเนื้อได้นะคะ
ใช่กินเวย์กินเวย์กินอาหารแล้วก็ฟิต
ใช่ค่ะ
ใช
ฟิตฟิตน่
ดูผมเป็นตัวอย่างอะดูผมอะ
ี่
มีไมค์ไหมอะคะ ขอคุยหน่อย
มา
ไม่
เออขอคุยหน่อยครับ
คุยกับเฮียหน่อย
ค่ะ
อ่ะ
แจ็ค
อ่ะหนู
เป็นไงบ้างครับได้เครื่องออกกำลังกายชิ้นนี้ครับผมดีใจไหม
จัดการ
ดีใจมากครับผม
แล้วเราจะเอาไปออกกำลังกายไหมครับ
ออกกำลังกายครับผม
เราจะเน้นที่ไหนส่วนไหนสัดส่วนไหน
ก็จะเน้นช่วงหน้าท้องเป็นหลักครับ
เต้
นี่นะท้องนะท้อง
นะท้องอ่ะ
คนนี้แหละที่พี่อ้นเป็นห่วงมากเบอร์ 10
ถามเฮีย
ครับผมก็ดีใจครับ
ดีใจใช่ไหม
ใช่แล้ว
จะเล่นทุกส่วนเลยป่ะครับ
ก็ออกท้องออกแขนตรงนี้
พี่ดีใจไหมเรามีที่วางขวดโซดาแล้ว
เพราะว่า
นี่
อ๋อไม่ได้ดื่มนะ
คุณเขาออกกำลังกายเขาไม่เล่นเขาไม่เล่น
อ๋อขอโทษค่ะ
วางขวดโซดาไปเท่าไหร่ผู้หญิงเอามาวางเสื้อแขวนเสื้อกันดีกว่า ต้องใช้นะคะต้องใช้แขวน
แขวนผ้า
คุณพี่เบอร์9ครับเป็นไงครับ
ผ้า
ดีใจค่ะ
ดีใจใช่ไหมฮะแล้วเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ก็มีบ้าง
มีบ้างกลับไปนี่ออกเลยใช่ไหม ทำนะทำตามนะครับผม ซิทอัพซิทอัพไง
ถามพี่เบอร์6ดีกว่า
เบอร์6ครับ
พี่จะขนกลับยังไงคะ เอาอะไรมาวันนี้มายังไง
เอามารถตู้ค่ะ
อ๋อ โอเคมา
ตู้สบาย
คุณนางนั่งเอาผาดมานะคะคุณเขานั่งเอาผาด
รถตู้มาจากไหนคะ
สมุทรสงครามค่ะ
อ๋อสมุทรสงคราม
โอ้
ใส่รถตู้ไป
ครับ
อย่าให้เห็นไปขายต่อนะคะไปใช้นะคะ
<laughs> ไม่ใช่ต่อ
เอาไปใช้นะคะนี่ตรงนี้ซิทอัพได้เลย
ค่ะ
โอเคไหมคะนะคะ
นะครับสู้ๆนะครับผม
สู้ๆนะคะขอบคุณนะคะทุกคน
ขอบคุณ
มา
ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตื่นมาคุย